สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยังไม่จบ ณวัฒน์แฉหลักฐานฟาดกลับติ๊นา ให้อิงฟ้าดูชัดๆ ยังไม่จบ ณวัฒน์งัดหลักฐานคุณสมบัติติ๊นา ฟาดให้อิงฟ้าดูชัดๆ ลั่นไม่เห็นด้วย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็ลุ้นว่าหลังอิงฟ้าเข้าไปคุยกับคุณณวัฒน์สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ล่าสุดเรียกว่ามีชื่อถูกพาดพิงถึงในดราม่าร้อนสำหรับติ๊นาสุพนาถสาวหล่อนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์ Yes or No อยากรักก็รักเลย หลังถูกจับตาว่าเป็นคนพานางงามสาวอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ไปเที่ยวสิงคโปร์ และถูกโยงว่าเป็นตอนอที่บอสณวัฒน์อิสระไกรศีลฟาดกลางไลฟ์ อยู่ตั้งนานไม่รู้จักรักดังปั๊บรักปุ๊บ ล่าสุด ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบห้า ณวัฒน์ได้ไลฟ์ภายหลังจะคืนดีกับอิงฟ้า โดยระบุว่ามันมีหลายอารมณ์ หลายอย่างที่ค่อนข้างจะแปรปรวน มันมีอารมณ์ผิดหวัง อารมณ์สับสน จะแก้ปัญหาอย่างไร และจะทำอย่างไรให้คนอื่นไม่เดือดร้อน ตลอดเวลา สาม ชั่วโมงที่เราคุยกันก็ได้ข้อสรุปดังนี้ วันนี้คุยอะไรกับอิงฟ้าบ้าง วันนี้มีการพูดคุยเรื่องสัญญาเรื่องหน้าที่ว่าต้องทำอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่น้องต้องยอมรับก็คือว่าเกิดขึ้นจริง ไปสิงคโปร์กับพี่สาวและตอนอมาจริง รวมถึงการเดินทางไปแก้บนที่อุดร ตอนอก็ไปด้วย ทุกอย่างโอเคถือว่าเคลียร์ ที่ผมพูดคือมีคนเห็น มีคนส่งรูปมา อะไรที่ใช่ก็ตอบว่าใช่ เหตุการณ์ที่เรามองดูว่าเสถียรภาพน้องดูแปรปรวน และดูอาจจะไม่นิ่ง รวมถึงทำให้คุณภาพและบางสิ่งบางอย่างควบคุมยาก ทำงานด้วยยาก มันก็คือปัจจัยจากที่คนทราบ นั่นก็คือคนรอบข้าง ญาติแล้วก็ตอนอ ซึ่งก็ต้องยอมรับมีการเคลียร์กันเรื่องคำว่าเหนื่อย และเรื่องคำบางคำว่าอย่านำมาใช้ ถ้าจะเที่ยวก็บอกว่าเที่ยวบอกให้ชัดเจน น้องก็ยอมรับในข้อผิดพลาด เรื่องอิงฟ้าตอนอคบกันจริงไหม คุยกันจริง ไปสิงคโปร์ด้วยกันจริง ตอนอพยายามทุกอย่างจริง ข้อตกลงในการพูดคุยกันครั้งนี้ สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือ เราค่อนข้างที่จะดุในเรื่องของระเบียบวินัย การโฟกัสจุดสำคัญ ผมพยายามมองว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่มีชื่อเสียง รวมถึงคนนอกที่อาจจะไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและไม่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือตอนอที่เข้ามา ชนิดที่เรียกว่าถาโถมแบบรุนแรง คนที่ต้องรับก็อาจจะตั้งตัวไม่ติด สิ่งที่ request ความบกพร่อง ความงอแงหรือเรื่องใดๆ ที่ทำให้พักผ่อนไม่พอ มันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องงานมันมีเรื่องอื่น ก็เลยเคลียร์กันใหม่โดยมีเงื่อนไข หนึ่ง เรื่องของคนใกล้ชิด ญาติ ขอให้คุยกันเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานองค์กรใดๆทั้งสิ้น น้องก็รับปาก สอง เรื่องของด้อมและการบริจาค ได้ให้หลักการและวิธีการอย่างชัดเจน ให้ปรับปรุงเพื่อให้ปลอดภัย และอยากให้ทุกคนในด้อมมีความรู้สึกที่ดี ไม่ว่าจะบริจาคหรือไม่บริจาค และเงินต้องเรียกตรวจสอบได้ตลอดเวลา สาม เรื่องตอนอ ตัวผมเองบอกเต็มร้อยว่าผมไม่เห็นด้วย และผมไม่ต้องการให้มันเกิด แต่ทุกคนต้องเข้าใจผมนะ เรื่องของความรักหรือความหลง หรือเรื่องของการพูดคุยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่ง แต่ผมคุยในฐานะผู้ปกครองและในฐานะเจ้านาย ผมก็ให้ระมัดระวัง ให้ข้อคิดน้องไปว่า Lucky in game จะไม่ Lucky in love แล้วก็ชี้เหตุผลเรียกสติน้องว่าเราคือใคร เราจะโตแบบไหน ซึ่งน้องก็ได้ฟัง ผมก็ได้อธิบายคุณสมบัติของตอนอ เท่าที่ผมมีหลักฐานให้ดู รวมถึงมีการโทร บางสายเพื่อให้น้องได้ฟังข้อเท็จจริง ซึ่งน้องก็รับปากว่าจะตอบสนอง ค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้น นี่คือเรื่องของคนใกล้ตัวกับญาติ ซึ่งต้องเคลียร์ออกไป เรื่องตอนอผมก็เข้าใจในหลายๆอย่างว่าคงไม่เป็นแบบอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้ไปไกลอะไรนักหนา ผมก็เชื่อน้องว่าปรับสภาพมาสู่โหมดเดิมโดยเร็วที่สุด เพราะเราได้สอน เราได้มีตัวอย่าง เราได้มีเหตุการณ์ เราได้มีข้อมูลบางส่วนให้เอาไปพิจารณาว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร สี่ เรื่องคนชื่อซันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะ ก็บอกว่าไม่ต้องโกหก บริษัทสอบถามอะไรก็ไม่ต้องโกหก ถ้าให้ได้ก็สามารถร่วมงานกันต่อไปได้ ถ้าจับได้ว่ามีการโกหกอีก ถ้าถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบ ทั้งๆที่รู้ก็จะถือว่ามีความผิด และก็จะไม่ให้โอกาสอีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ